พนี้กับเนื้อหาดีนะแล้วจะจะเสียใจเข้ามาเพลงนะอมหักแต่ก็คงแกเคือว่านะทุกคนนะเคยเสียใจ <c oughs> แต่ทุกคนมสสมาธกลับไปอดีตได้เอดต้อง,ไป,ง,นะองไปข้างหน้าเนาะบนเทาต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะบนเทาต้องก้าวไปข้างหน้าอดีตไปไปข้างหลังอดีตแต่มาฟังเพลงนีนะ้ครับเพลงนี้กับเนื้อหาดีนะเพลงนี้ของ โปอปิของต้าเ e อพกก็เม่นแหละของต้าเ e อพ็กเพลงนีก้ก็มมัวนะเพลงนี้นะตอนน,นจ้ขอเคยเสียงตอนอยู่งานต้าเ e อพ็กตรงมีเพลงนี้ให้เท่าใดก็บอเอานะเอให้หลายเจ้าของก็เอากันเนะให้หน้อยก็พอเอาแล้วให้น้อยเกรงใจครับถ้าให้หลายก็เสียไปแจกก็เสียไปแจกคนอื่นน้ำเนาะ ให้หน่อยว้าให้หลายจิีวเจีย <c> ว <oughs> ให้เท่าใหก็บัเอาแต่สโลจะพกเอาเลยให้เอาถือว่าเอาเอาฮับไปแล้วเนาะเขาก็เอาไปแจกคนอื่นได้นะดีก็บ่ให้อย่างเงี้ยให้หน่อยก็บัเอานะเออให้เท่าใหก็บอเอาแต่จะขอเชียวเอาเลยจ <c oughs> ะของเงเลยเชียวไปแจกคนอื่นเนี่ยน,นะเอาไปทำบุญบ่ในนะ่ไหม ฟังเพลงนี้เลยให้โทษไใ้ก็เอาเอานะแต่ไม่รู้สึกเน็ตพอบ่ายก็จำเป็น uh -huh.